ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน ก็สวัสดีเพื่อนๆในจาก YouTube นะ channel บ้านสวนธนาคารดินเกษตรพอใจ วันนี้เรามาสำรวจกิ่งตอนไผ่ตงลืมแล้งทุกคนหลังจากแล้งจัดมาตลอดระยะ 7 เดือนเนาะก็มีฝนตกลงมาแล้ว ตกหนักๆเลย 2 วันทุกคน <laughs> แล้วเราก็ได้ออเดอร์กิ่งตอนไผ่ตงลืมแล้งเนาะจากลูกค้าเก่ามา 200 กิ่งนะทุกคน เราก็จะมาสำรวจกันว่าทั้งค้างส่งที่ลูกค้าสั่งมาเนาะเมื่อกลางเดือนนี้ด้วย แล้วก็ลูกค้า เก่าสั่งมาอีก 200 กิ่ง เราก็ต้องมาดูกันว่ากิ่งตอนไผ่ตงลืมแล้งเราจะพอ support ไหมทุกคนนี่มาดู ว่าเราก็อัปเดตเพื่อนดูนะว่ามันแล้ง นี่เราก็ตอนไว้ทุกคนตอนไว้แต่ละต้น แต่ละต้นนี่ไม่น้อยนี่เนาะ
อืม
ตอนไว้ไม่น้อยหรอกเพื่อน ตอนตลอด นี่คือตอนตลอดแต่ว่ามันจะพอส่งหรือไม่พอส่งมันอยู่ที่บรรยากาศเนาะแต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วเราค่อนข้างมั่นใจว่า ต่อไปนี้น่าจะออกได้เหมือนเดิมนะ จากที่ออกได้เดือนละ 3,000 กิ่ง ตอนนี้เหลือเดือนละ 300 กิ่งทุกคนลดลง 10% ทำให้สะดุดทุกอย่างแหละ เพราะว่า หนอก็ออกน้อยนะ ทั้งที่ให้น้ำทุกคนแต่ความชื้นในอากาศไม่มีเลย 7 เดือนที่ฝนไม่ตกแล้วก็ร้อนจัดอุณหภูมิขึ้นถึง 43-44 องศาเนาะ มันทำให้เราแบบเนี่ยชะงักไปทั้งหมดเลยทั้ง กิ่งตอนทั้งหน่อไม้ทั้งอะไรหลายอย่างนะทุกคนเอาชนะไม่ได้จริงๆเนาะก็นี่พาเพื่อนมาดู ส่วนวิธีการตอนอะไรนี้เราก็ลงไปเรื่อยๆนะเพื่อนแต่ว่าถ้าใครที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วอยากรู้เดี๋ยวเราก็จะลงให้อีกวนรอบเนาะเหมือนครูสอนนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ ก็จะเห็นชัด
<laughs> สอนหลักสูตรเดิมๆ ถ้าใครที่แบบคนใหม่เข้ามาก็จะถามคำถามเดิมประมาณนั้นก็มีคนบอกว่าขอวิธีการตอนหน่อยทุกอย่างเดี๋ยวเราก็จะลงให้ดูแต่วันนี้เราพามาเดินดูก่อน เห็นไหมว่าเนี่ย แบบเขาเรียกอะไรลำใหม่อ่ะไม่มีนี่คือเกิดจากการที่แล้งจัดแล้วแบบหน่อออกน้อยเนาะถ้าหน่อออกน้อยปุ๊บเรา แล้วก็ลูกค้าก็ซื้อหน่อเยอะ
อืมใช่
ใช่ไหม เราตัดวันก่อนแบบก็ตัดแบบ10-20 โลก็ตัดไล่กันออกไปแล้วทำนี้ทำให้ลำใหม่ไม่ได้ขึ้นนะทุกคนมันก็สาเหตุมาจากที่มันแล้งจัดนั่นแหละเราให้น้ำนะทุกคนให้น้ำระบบสปริงเกอร์แต่ว่าพอลงไปปุ๊บมันก็ระเหยกลับขึ้นไปหมดนะ
อืม อืม
มันก็เป็นปัญหาความแล้ง นะแต่ว่าหลังจากนี้น่าจะ support ทันแล้วสำหรับใครที่ต้องการปลูกไผ่ตงลืมแล้งก็สอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะทุกคนนะเดี๋ยวให้เบอร์ไว้เหมือนเดิม เบอร์ 0931588805 นะเดี๋ยวไลน์เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเราให้ไว้ที่หัวข้อแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ต้องสนใจปลูกเนี่ย เราเป็นสวนไผ่ตงลืมแล้งทุกคน แปลงเรามีประมาณ 1,000 กอ ทำมาปีนี้ปีที่ 9 เข้าปีที่ 10 แล้ว ถ้าใคร สงสัยอะไรวิธีการ ทั้งการตลาดทั้งอะไรเนาะเราส่วนมากเราจะแชร์ลงให้เพื่อนได้ดูด้วย แต่ช่วงนี้หลังๆมาจะลงคลิปห่างเพราะอะไรเพื่อนรู้ไหมเพราะว่าโทรศัพท์มันพัง <laughs> คลิปก็จะห่างหน่อยต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน <laughs> ตอนนี้คือหน้าจอมันพังทุกคนเดี๋ยวเรามันก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็แบบบางทีก็ใช้เครื่องอื่นเนาะลงผ่านคอมผ่านอะไรอย่างงี้นะก็จะแบบขาดช่วงมาหน่อยปกติเราจะลงคลิปกันทุกวันเนาะว่าช่วงนี้ก็จะขาดหายหน่อยนิดนึงถ้าใคร คิดถึงก็ เข้าไปติดตามช่องทางอื่นๆเนาะในทุกๆแอปนะแอปสีฟ้าอะไรก็ได้นะทุกคนหัวข้อ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเพจก็บ้านสวนธนาคารดินเกษตรพอใจเหมือนกันเนาะอันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะลงได้เยอะกว่ามันคนละเครื่องกันอ่ะประมาณนี้ทุกคนเรายังไม่ได้ใช้กล้องนะทุกคนยังไม่พัฒนาขนาดนั้นเราจะเป็นเกษตรกรตัวเล็กๆอยู่ที่ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเพื่อทำงานอยู่เพื่อนนะอ่ะฝากติดตามด้วยนะก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ๆที่มาติดตามบ้านสวนธนาคารดินเกษตรพอใจด้วยนะคนนะสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะบ๊ายบาย